ผมนายประสิทธิ์ อินตวงศ์เป็นเกษตรกรจากเขตบริการศูนย์พัฒนาห้วยฮ่องไคร้ ผมแปรรูปกระเทียมส่งตลาดไทยครับเมื่อก่อนนะ ค้าขายมันก็ไม่แน่บางทีมันเวลาของมันขึ้นมันลงแต่เกษตรกรมันมีโครงการของพระราชดำริศูนย์ห้วยฮ่องไคร้มาบอกว่าให้เกษตรกรต้นแบบไปอบรมแล้วเขาจะสนับสนุนผลผลิต หรือว่าเม็ดพันธุ์มา ผมก็เลยสนใจเข้าไปอบรมครับ ครั้งแรกก็คือได้งบสนับสนุนจากศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ เพราะว่าไม่ต้องมีการลงทุนพอเรามีที่อยู่แล้วเราก็เลยมาทำที่ในที่ตัวเองครับ และจาก ผลประสบการณ์ก็คือหนึ่งเราได้กินได้ใช้เหลือก็ขายครับแล้วก็จากนั้นทุกปีเราก็ไปอบรมเพิ่มจากปลูกผักก็กลายเป็นเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับกับศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ครับมันจะมีเวลาประชุมเนี่ยเราจะไม่แบ่งกลุ่มกัน แล้วก็เอาความรู้ไปแชร์กัน แล้วก็ไม่แนะนำ ถ้าทางเจ้าหน้าที่ไปดูของผมถ้ามัน มีบอกว่าอะไรสามารถไปแนะนำเพื่อนได้ก็ไปแนะนำที่การอบรมแต่ละครั้งครับ จะมีการจัดการอบรมของ สมาชิกของศูนย์ห้วยฮ่องไคร้สนับสนุนอยู่ครับมีการอบรมเพิ่มเติม แล้วแต่ให้เราจะสมัครไปแต่ละครั้งครับที่ว่าเกษตรนี่นะเพราะว่าถ้าปลูกแล้วถ้ามันดีแล้วราคามันไม่เอื้อกับ การลงทุน แต่ถ้าเราทำแบบ ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้เนี่ยคือเราไม่ต้องกังวลเรื่องราคาเลย เพราะว่าเราจะทำเพื่อไว้กิน แล้วถ้าว่า เหลือเราก็ขาย เพราะว่าเราหนึ่งเราเน้นไม่เน้นสารพิษสองเราเน้นชีวภาพ เพราะเราปลูกเองกินเอง แล้วก็ถ้าคนได้กินมีรสชาติเขาก็มาติดต่อครับจะเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียน ขายได้กินได้แต่คงไม่ได้ขายเพราะว่าผมโดยมากถ้ามีญาติมี ผู้มาเที่ยวดูงานผมก็เอาแบ่งปันให้กินไปกินกัน แบบ ให้เรียนรู้ไปด้วยว่าถ้าเรามาแล้วถ้าเราสูตรของศูนย์ห้วยฮ่องไคร้เนี่ยเราจะมีกิน เราไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องตลาดเลย ปัญหาก็คือมันจะมีเหมือนพายุมาลมมาเวลาฝนมันเกินมาเพราะว่า เวลาพื้นที่แล้วฝนมันมาเยอะๆหน้าแล้งถ้าน้ำไม่มาไม้ก็ไม่มีน้ำจะกินเนี่ยครับมันก็จะมีปัญหาตรงนี้บ้างครับอย่างผมเขาเนี่ยถึงวันนี้ก็อิงกับศูนย์ห้วย ค่ายสนับสนุนแต่ตัง เขื่อนแม่กวงก็สนับสนุนทางน้ำทางกรมชลเนี่ยแกจะมีหัวหน้าของหน่วยกลุ่มผู้ใช้น้ำหัวหน้าก็แจ้งมาทางกลุ่มผู้ใช้น้ำ แล้วก็สื่อสารกัน แกจะประชุมใหญ่แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดทุกอย่าง ก็ประชุมวางแผนแจ้งให้ชาวบ้าน แจ้งให้ผู้ใช้น้ำแจ้งเนี่ยและแต่ถ้าเป็นรายละที่มันฉุกเฉินอย่างเนี้ยก็คือหัวหน้าจะมาแจ้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ ยังบอกว่าจะปิดน้ำเนยจะเปิดน้ำเนยอ่ะขอมันปิดไปตามล็อกก็คือจะต้องแจ้งมาก่อน เพราะบางทีบางจุดก็เอาบางจุดก็เอาเหมือนก้อนเกี่ยวข้าวอ่ะ จะต้องแจ้งมาก่อนว่าเพราะว่าเกิดบางทีเข้าบางคนมันปลูกล่ามันยังไม่มีก็ต้องแจ้งมาเพราะบางที เข้าคนที่เป็นพร้อมเนี่ยเปิดต้องปิดหน้าปิดปากเหมืองไว้ครับ แล้วก็เพื่อความย่ำทางเขื่อนอย่างเขื่อนว่า เดี๋ยวนี้น้ำระวังเนอะน้ำจะมานักเนี่ยมันก็เปิดก็จะเปิดให้ มันจะมีข่าวอัปเดตมาตลอดเลยครับ